สวัสดีครับ หวังลี่หง นักร้องไต้หวันเจ้าของบทเพลง Kiss Goodbye สุดซึ้ง ถึงคราวซวย เมื่อหลี่จิ้งเหลยอดีตภรรยาเปิดศึกกระชากหน้ากากไอดอลแสนดี คณะกรรมการตรวจสอบวินัยกลางจีนประณามนักร้องหนุ่มศีลธรรมตกต่ำ วันที่ 15 ธันวาคม หวังลี่หงออกแถลงการข่าวการหย่าของตนเองกับหลี่จิ้งเหลย อดีตภรรยาและแม่ของลูก3คน เหตุผลในการหย่ามาจากความเห็นและมุมมองชีวิตในอนาคตที่ไม่ตรงกัน แต่สื่อบันเทิงจีนหลายเจ้ารายงานว่าสาเหตุจริงๆ มาจากหลี่จิ้งเหลยมีปัญหากับแม่สามี หวังลี่หงก็ไม่ได้ออกมาไขข้อข้องใจหรือให้ความเห็นเพิ่มเติมกับข่าวลือนี้อีกนะครับ ในวันที่ 17 ธันวาคม หลี่จิ้งเหลยก็โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวยาว 5,000 คำ เนื้อหาว่าด้วยพฤติกรรมนอกลู่นอกทางของอดีตสามีที่ผ่านมาตลอดหลายปี แถมทิ้งท้ายว่าเหตุผลที่หวังลี่หงขอหย่าทั้งๆที่ทำตัวเสเพลมาตลอดคือ ถ้าเจอผู้หญิงที่ตัวเองชอบจริงๆ ก็ไม่อยากให้ผู้หญิงคนนั้นถูกครหาว่าเป็นมือที่3 ทำเอาแฟนคลับถึงกับอึ้งว่าภายใต้ภาพลักษณ์สุภาพบุรุษหวังลี่หงเป็นคนแบบนี้ หลังจากมีโพสต์นี้ออกมา เจโช เพื่อนของหวังลี่หงก็อันฟอลโล่โซเชียลของเขาทันที คืนวันที่ 19 ธันวาคม หวังลี่หงก็ใช้โซเชียลมีเดียของตัวเองเพื่อแสดงความเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น และว่าหากเขาตอบโต้แก้ข้อกล่าวหาเท็จเหล่านั้น แม่ของลูกๆก็คือหลี่จิ้งเหลยก็จะดูเป็นคนไม่ดี แต่ถ้าวางเฉยทุกคนก็จะเชื่อว่านี่เป็นเรื่องจริง จึงอยากจะชี้แจงว่าเขาไม่เคยไม่ซื่อสัตย์กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ พร้อมแก้ต่างในหลายๆจุดที่หลี่จิ้งเหลยเคยเล่าไปนะครับ ก็เช่นเจออดีตภรรยาครั้งแรกในปี 2003 แต่ก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกจน 10 ปีให้หลัง ซึ่งขณะนั้นเธอก็อายุ 26 แล้ว ไม่ใช่เด็กสาวอายุ 16 ผู้ยังไม่บรรลุนิติภาวะเหมือนที่ทุกคนคิด และในตอนที่หลี่จิ้งเหลยรู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์ เธอก็ใช้เรื่องนี้มากดดันหวังลี่หงว่าหากไม่แต่งกับเธอก็จะไม่ได้เห็นหน้าลูกอีก พวกเขาจึงแต่งงานกัน หวังลี่หงบอกว่าเขากลัวมากแต่ก็ยอมแต่งกับเธอในช่วง 5 ปีที่อยู่ด้วยกัน แต่ก็แยกกันอยู่ตั้งแต่ปี 2019 นะครับ เขาก็ยอมรับว่ามีปัญหา แต่ก็พยายามไปรับคำปรึกษาและบำบัดคู่ แต่สุดท้ายก็เอาชนะอุปสรรคไปด้วยกันไม่ได้ หวังลี่หงอยากให้ภรรยาจากกันด้วยดี แต่ช่วงปี 2020 ที่เริ่มเจรจาเรื่องหย่า หลี่จิ้งเหล่ยบอกผู้ไกล่เกลี่ยว่าถ้าหวังลี่หงไม่ทำตามข้อเสนอของเธอ เธอจะเอาเรื่องไปบอกสื่อและทำลายอาชีพของเขาเสีย ข้อเสนอของหลี่จิ้งเหล่ยก็คือเงินจำนวน 200 ล้านหยวน พร้อมทรัพย์สินและอสังหาริมทรัพย์อื่นๆ นับ 150 ล้านหยวน และก็ค่าเลี้ยงดูเดือนละ 210,000 หยวน หวังลี่หงบอกว่าเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา แต่เขาไม่อยากให้เธอใช้วิธีนี้เพื่อมากดดันเขา การโพสต์อะไรบนอินเทอร์เน็ตนั้นมันจะทิ้งร่องรอยตลอดไป และมันอาจสร้างความอับอายต่อลูกทั้งสามคนในตอนที่พวกเขาโตขึ้น สุดท้ายหวังลี่หงก็ขอโทษคนอื่นๆที่ถูกดึงมาเกี่ยวข้อง และก็ขอโทษสาธารณชนที่ต้องมารับรู้เรื่องเหล่านี้ด้วย พอพูดถึงจุดนี้คนก็เริ่มสับสนนะครับ เพราะเรื่องจากมุมมองของหวังลี่หงเหมือนเป็นหนังคนละม้วนกับโพสต์ก่อนหน้านี้ของหลี่จิ้งเหล่ยเลย ซึ่งเธอก็ไม่รอช้าไม่ถึง 3 ชั่วโมงต่อมา หลี่จิ้งเหล่ยก็โพสต์ตอบกลับแถลงการณ์ของอดีตสามีว่า 1. รอการตอบกลับเรื่องที่ว่าหวังลี่หงไม่เคยไม่ซื่อสัตย์ต่อการแต่งงาน 2. ทั้งสองคนเริ่มติดต่อกันตั้งแต่ปี 2003 3. เธอไม่เคยขอค่าเลี้ยงดูสักแดง ส่วนทรัพย์สินที่ว่านั้นก็เป็นชื่อแยกของทั้งสองคนอยู่แล้ว 4. หลี่จิ้งเหล่ยต่างหากที่ได้รับผลกระทบทางจิตใจเป็นเวลานาน ค่ายสื่อ China Women News ก็ให้ความเห็นต่อเรื่องนี้ว่า ในบทบาทครอบครัวที่ผู้ชายออกไปทำงานนอกบ้าน ส่วนผู้หญิงต้องอยู่เหย้าเฝ้าเรือน พวกเธอต้องเสียสละและสูญเสียโอกาสไป แถมยังไม่ได้รับความรักและความสุขตอบแทน เพื่อความตระหนักรู้ถึงความเท่าเทียมทางเพศชายหญิง ต้องปฏิรูปบรรยากาศสังคมที่ยึดติดกับบทบาททางเพศแบบเดิมๆ ควรให้การสนับสนุนกำลังใจและความเคารพต่อผู้หญิงในการพัฒนาตนเอง คณะกรรมการตรวจสอบวินัยกลางลงบทความในเว็บไซต์ด้วยหัวข้อที่ว่า มีความเป็นคนก่อนค่อยเป็นศิลปิน ส่วนซีรีส์ที่กำลังฉายเรื่อง The Great Battle ซึ่งมีเพลงปิดเป็นเพลงดูเอ็นร่วมนักร้องถานเวยเวยและหวังลี่หง ปัจจุบันเพลงดังกล่าวก็ถูกตัดตอนของหวังลี่หงออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็กลายเป็นเพลงโซโล่ของถานเวยเวยเพียงคนเดียว